ง่ายกะแล้วแล้วไป ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนี่ย
พักเป็นที่เรียบร้อย
อ่าเดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อน
ไปลง นั่งนั่ง
คือบ่เห็นเลามาอยู่
อืม ให้ผู้กรณีบ่ ยังบ่เห็นวะ พักเนาะไปหาผู้ หาผู้กรณีนะโอรมพูดเพิ่มเติมพี่น้องเอ้ยเรื่องค่าเยียวยาเนาะ ทางผู้กรณีบ่ใช้มาเท่าใดเนาะก็ได้ตกลงแล้วก็มอบเอกสารเฮ็ดเอกสารเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ
พ่อมาม่าเฮงบ่มีของนั่ง
<laughs> เอาพี่น้องเนาะเปิดคลิปเปิดภาพมาบัดนี้กาทางอบุญสาละวัน นั่งอยู่รถ อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีทางอ้าย อ่าอ้ายเจียงหน่อยเนาะ
แม่นแม่นครับ
อ้ายเจียงเพิ่นมารับแล้วครับ <laughs> สวัสดีนะครับเด้อ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับครับครับยังล่ะครับทางน้องสาวทางด้านหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีน้องสาวละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพิ่นกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพบเจอกันอีกแล้วกับ อี พี สองสำหรับมื้อนี้ กำลังจะเดินทางพี่น้องเอ้ยไป หาทางผู้กรณีเนาะพูดคุยโอลมกันเติม ว่าจะเอาจังใดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากับ อ่าทางอ้ายเพิ่นก็สิไปรับทาง พี่สะใภ้เนาะ อ่า พี่สะใภ้ กะทางญาติ อ่า ผู้ขับแน่พี่น้องเอ้ยเนาะจักสิเบิดกันจักบ่อายแล้ววะ <laughs> อ่าแน่นแอด อ่าเอาฟังเบิ่งรอกันนำกันติดตามกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยากให้มันแล้วมันทั่วไวๆบนก็ได้ ก็จะได้กลับบ้านแน่พี่น้องเอ้ยเนาะมากันหลายมื้อกับปาดโธ่ อ่าอยู่แต่ห้องเนาะ คนเคยไปบัดให้อยู่แต่ห้อง อึดอัดเด้พี่น้อง <laughs> ผมอยู่บ้านก็ไปก็ตื่นเช้ามานี่ก็ไปได้เอ้ย อยู่บ่ได้อยู่บ้านได้บ่ได้อยู่กับครอบครัวเลย อ่าไปสองสามมื้อสี่ห้ามื้อจึงมา ไปแถวชายแดนเวียดนามพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซอยเหลือผู้ทุกข์ผู้ยากพี่น้องเอ้ย ไปติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องเด้อว่าจังใดแน่เนาะ พี่น้องกำลังบ่หาบ่อนกลับรถกันเนาะ
แม่นแม่น
ไกลพอสมควรเลยพี่น้องบ่คือกลับอยู่บ้านเฮาเด้เนาะ
<laughs> ไกล
บ่อยู่บ้านผมนี่โอ้ยกลับอยู่ไสก็ได้
ถึงแล้ว
พี่น้องเอ้ย
สามกิโล
ว่ากลับไปรถสามกิโล วนเวียนอยู่นี่ก็พอแห้งล่ะพี่น้องเนาะเป็นชั่วโมง <laughs> อ่า นี่แหละพี่น้องไปไสมาไสก็คิดง้อ หรือว่าอยากไปเมื่อวานนี่อยากไปประตูน้ำอยู่คิดง้อบาดนี่
<laughs>
โอ้ประตูน้ำแฮงรถติดคักเนาะ
ครับครับเมืองมันเลยนะ
แม่น ศูนย์รถอะไรศูนย์เสื้อผ้า คนไปซื้อเสื้อผ้าหลาย โอ้ยไปเยี่ยม เยือนไอ้ ถิ่นเก่าว่าซั่นเคยเฮ็ดเวียกอยู่หั้น เคยทำงานอยู่หั้นสิบปีขึ้นหลัง
อ๋อ อืมอืมอืม
<laughs> ขายเสื้อผ้า ไปไปซ้ำพี่น้องไปเนาะ
ย่านนั้นศูนย์ศูนย์กลางกรุงเทพเลย
ครับ <laughs> กี่กระทั่งน้องสาวเนาะ กลับไป ไปกับ อาเจียงเนาะอาทนายเพิ่นไปพาไปสถานทูต
อืม
ไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมพี่น้องเอ้ยเนาะอันก็คือ อ่าเอกสารทำงาน เนาะ
อืม
ทางเอกสารทำงานแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ต้องให้มันครบนะเพราะว่าสิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลนี่ขึ้นอยู่กับอยู่บนละวันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่าจากการตัดสินใจ ในเรื่อง ฟ้องร้องพอหรือว่าเนาะหรือว่าจังใดก็อยู่นี่เลยอยู่กับพลวันจะตัดสินใจ คือคือน้องสาวบุญสารวันพี่น้องเอ้ย ก็คือเพิ่นให้มา สำนั้นหมื่นหนึ่งเนาะ ก็สุดแต่บัวละวัน <laughs> จะจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางบัวละวันคิดว่าจังใดลูก ฮะ
ของข้อยบ่
อืม
ถ้ามันยากหลายก็ หมื่นหนึ่งก็หมื่นละ
อ่า
นี่บ่อยากขึ้นไปฟ้องศาล ศาลเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อเป็นปีก็เพื่อสิได้
อ่ามันเยอะมันยาวเนาะ
มันยาว
ก็ที่ว่าเพิ่นให้ส่ำนั้นก็ย่อมือสาธุเอาเนาะ
และอยู่ไกล
ก็ถือว่าถ้าเราก็ทำบุญไปนำพี่น้องเฮ็ดจั่งใดซะเนาะถ้าเราสิฟ้องร้อง ไปอีกก็จักเพิ่นสิให้เรามีให้เราหรือบ่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ คิดว่าเพิ่นก็ คือสิบ่มีคือเราคือสิบ่มีคือเราหั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็สิได้แต่คำพิพากษา
โดย
<laughs> ได้เป็นแสนสองแสนก็มีคำพิพากษากระดาษแผ่นหนึ่ง
<laughs>
ตามยึดทรัพย์เขาไม่รู้จะมีหรือเปล่าทรัพย์สินมีบ้านมีที่มีอะไรให้เรายึดหรือไม่ก็ไม่รู้
ครับ ครับ เพื่อเราเฮ็ดไปก็ ต้องใช้เวลาโดนอีกเนาะครับเนาะ
อ่า
ใช้เวลานานอีกไม่รู้จะได้หรือเปล่านะก็เลย มีแต่ว่าทางบุญก็ได้พูดคุยนำครอบครัวแล้วก็คือพ่ออยู่บ้าน ก็มาคุยกับน้องสาวอีก ก็มีแต่ว่าประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เออว่าอยากให้มันแล้วมันจบๆไป เราสิเรียกร้องหลายก็ ต้องใช้เวลาแล้วก็อีกอย่างเพิ่นก็สิบ่คือสิบ่มีเราหั้นนะเนาะเพิ่นจั่งให้เราส่ำนั้นหั้นนะ ก็ถือว่าทำบุญทำทานไปทางบุญก็ได้เนาะ กับ ครอบครัวบุญนี่ นับตั้งแต่พ่อมาพี่น้องบ่มักยากนะเนาะพ่อก็บ่เคยมักยาก มีแต่มันแล้วมันทั่วแล้วก็ อะไรมันสบายใจแล้วก็เฮ็ดไป อย่าแหละนะ มันยุ่งมันยากมากกับมันต้อง หลายเรื่องหลายราวกัน มันยากอีกนะพี่น้องก็เลยอันนี้หลายผู้หลายคนอยู่ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาเนาะบอกว่าโอ้บุญว่ะ หมื่นเดียวมันเกินไปว่ะ ขั้นต่ำมันต้องแสนบาทหรือห้าหมื่นนะนะ ก็แม่นความเพิ่นอยู่เนาะ ชีวิตคนทั้งคนนะ ให้แค่หมื่นเดียวมันไม่ไหวอะไรประมาณนี้นะ หลายเนาะพี่น้องมันก็บ่พร้อมหลายเนาะ ก็เฮ็ดจั่งใดซะพี่น้องเนาะ <laughs> สิให้วุ่นไปเค้น ฟ้องร้องกันก็ บ่วุ่นก็บ่มัก ยากปานนั้นน่ะนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่คืออ้ายธนาเพิ่นว่าแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ ผู้เสียชีวิตเนาะ ส่ำใดพี่น้องเอ้ย อืม วันนี้ก็มีทาง พี่สะใภ้สิไปนำเนาะกับลูกชายลูกชายไปเรียนติเนาะ พี่สะใภ้ว่าจะไปนำไป ฟัง อ่าไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวทางพี่สะใภ้กับลูกชายพี่น้องเอ้ย
นั่งพ่อกันบ่
มาแล้วว่าซั่นเนาะ
อ้าวเฮายับมาทางที่เพิ่นขึ้นทางพุ่น
อ่าขึ้นมาขึ้นมา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งเบิดกันจะบ่ล่ะ
อันนั้นเพิ่นไปเองแม่นบ่ผู้นั้น
สวัสดีจ้าต้องไปจ้ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
เพิ่นเพิ่นไปเองบ่
ฮะ
เพิ่นไปแล้วแม่นบ่
เพิ่นไปฮอดแล้วจ้าเมื่อกี้เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าอันย่านเฮาบ่ไปหาเพิ่นแหน่หรือจังไดนี่ล่ะลังเล
โอ้ อืม
อ๋อ
หยังเพิ่นก็เลยไปฮอดก่อนเขาก็เลยโทรหาว่ามาแล้วบ่ ก็พอดีมาพอดีเพิ่นว่าฮอดแล้ว
อืม ครับ เดินทางไปนำกันมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วอยู่ดีมีแฮงบ่
สบายดีอยู่ดีมีเป็นไข้ยังบ่ทันละเซาเทื่ออยู่
<laughs> อ่าน อ่าน
ไข้กันยังว่าโอ้ยติดหวัดง่อมแง้มเลย
อืม การเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย
อากาศมันเปลี่ยนเด้
อืม ไปมีแต่ไปฟังนำกันเนาะอยู่พุ่นละพี่น้องสิว่าจั่งใด
แม่น ลองเบิ่งว่าเพิ่นว่าจั่งใด
อ่า จั่งใดก็ อยากให้มันง่ายบ่อยากให้มันยากเนาะทางเราก็ได้
แม่นจ้ะแม่น
ง่ายก็แล้วแล้วแล้วไป อืม ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนี่ยถนนเส้นเนี่ยที่ที่เกิดเหตุ
อืมถนนเส้นนี้เนาะ
จะไปตัดพุ่นนี่ไปเกิดอยู่ทางหลัง
อ่า
เส้นเดียวกัน
แม่นบ่ไม่เกิดไม่เกิด
เส้นเส้นเดียวกันที่เกิดเหตุ
แม่นน่ะเส้นใต้สะพานน่ะ
จ้ะ
ครับ
แม่นจ้ะ
อืม เรียกถนนกำแพงเพชร
เดี๋ยวเพิ่นนี่นี่เพิ่นกลับออกไปหม่องนี่
อืม
เพิ่นออกไปนี่
อืม
กลับออกไปแล้วเพิ่นเขาสิกลับมาหม่องนี่
ปกติก็ไปทำงานประจ
อืม
อาสิบห้า
บ่ได้เอาไปใส่
ซาก อาร์ สิบห้ายังกองเอาเนาะอยู่ พี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดที่โรงพักเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อน
บ่ได้ยังอยู่
ไปลง
มีสองคนคนนั้น
คุกเกียวลงคุกเกียว ให้ปัญหารถจอด
เดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อน
ครับ
ปากคลองรังสิตข่อยก็ลืมลืมแล้วว่ะ
ไปพี่น้องเนาะก็ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยบาดเดี อ๋อสบายดีสบายดี
สบายดี
อ๋อ อันนี้แมนทั้งญาติผู้ขับรถพี่น้องเนาะ ทั้งอ้ายยังก็ซื้อเรา
น้องง่าย
ฮะ
น้องง่ายวีระพงษ์
ยาย
ญาวีรพงษ์
ง่าย
ยาย
ย่าย
แม่น
อืม
โอ้ลืมเอาฝาปิดจมูกมา
อืม
ไข่ยังว่าจะ
อืม
ยังมันเศร้า
รถก็เอามาอยู่
มามาพี่มานั่งนั่งพี่
แห้งที่
นั่งนำกันพี่ นั่ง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 
ก็บ่เห็นเรามาอยู่
เราสิมาอยู่
อืม
ยัง
ไผผู้กรณีบ่ ยังบ่เห็นวะ
วันเพ็ญ
อืม
ที่จะเป็นใครเนี่ยคนนี้
ค่อยไข่บ่อยน่ะสี่มื้อห้ามื้อ จนเราอยู่บ่มีเสีย
เอารีบปิดซะ
ฮะ
รีบปิดซะ
แต่แล้วจังว่าสิปิดจังว่าย่านมันติดมือ
อืม บ่ทันแล้วข่อย
เออ
ขึ้นรถมานำกันเลยบ่ขึ้นรถมานำกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถือว่าครบบ่เอกสารเจ้า
ก็ตามที่เพิ่นบอกก็ครบอยู่
อ่า
ให้เพิ่นตรวจเบิ่งอีกทีหนึ่งแล้ว
อืม
ได้เบิดแล้วบ่ตัวที่ว่าบ่ทันละครบ
อันนี้ของเฮาบ่
ของเฮาครบแล้วติ
ของเฮา มีแต่เฮาแล้วนี่แล้วก็ไปเอาเอกสารอันอยู่สถาน
อันนี้แปลเรียบร้อยแม่นบ่ ตัวแปลยังบ่ได้มามาบ่
บ่ทันติมื้ออื่น
แม่นอันนี้ก็อันอันที่เราแปลมื้ออื่น
มื้อนี้
เราลาวพุ่น
โอ้มื้อนี้ตอนบ่ายเพิ่นนัดให้ไปเอา
แต่มันทันละครบ
บ่ายสาม ใช้ของเฮาที่ยังบ่ทันละครบ
อันนี้นะเอามาแต่สถานทูตหรอบ่
บ่
ยัง
บ่แล้วบ่
แล้ว
บ่ายสามเนาะเพิ่นนัดเนาะ
ตัวนั้นหันอยู่อันนั้น ตัวแปรหันยังอยู่พุ่นอยู่
อืม
ไปเอาก็บ่ทันมื้ออื่นพู้นล่ะ
มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นเราสิไปเอาแล้วมาวางไปกับคนละ
อ๋อ
เดี๋ยวเราสิบ่เข้ามาเดี๋ยวเราสิมอบให้เลา
โอ้ยบ่ได้เอาปากกามาจะเอาใครเอาปากกามาเนี่ย
เพราะว่ามันบ่มีหยังแค่เรามอบเอกสารแล้วก็ต้องรอเจ็ดมื้อจึงได้เงิน
จะเอาปากกามาบ่ ยังบ่ได้ได้บ่บุญ
ไปมอบ ไปมอบเอกสารมื้ออื่น
อืม
เนาะกับพ
อืมรออีกเจ็ด
ต้องรอเจ็ด
รบ
มื้อ
มื้อ
รออีกเจ็ดมื้อจัง เพื่อเพิ่นสิส่งเข้าบริษัทเนาะ
อืม
เราต้องไปตรวจ
ส่งเข้าบริษัทจัง อืม ได้ ก็อยู่ที่ว่าทางเราเจ้าต้องเมือบ้านบ่เมือเอ้ยเมือเมือเฮ็ดงานเนาะ
อืม มื้ออื่นไปเฮ็ดงาน
เมือเฮ็ดงาน
เพราะว่าลามื้อเดียวอะ
อืม
ได้ลาเผื่อ แล้ว เดี๋ยวเจอกันนะ
มีแต่
สิแต่งแล้วก็
สิเมือมื้อแลงบ่ เมือหลายมื้อ
อยากมาเผื่อบ่
อยู่นำอ้ายเพิ่นก็ได้ถามอ้ายเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง
ข้อยถ่ายไว้อย่างละสามเซตเดี๋ยวนี้สามชุดสามชุด
เนาะเราต้อง จำเป็นต้องไปนำบ่หั้นนะ
แต่ก็เราสิคุยเขาแล้วบอกก่อนนะเทื่อนึงน่าจะคุยกันอีกที
อ่า ตัวอย่างนี่มื้ออื่นนี่เพิ่นสิไปยื่นเอกสารกับ พรบเนาะ
บ่เอามา
แม่น
แต่ญาติต้องไปนำบ่หั้นนะจำเป็นบ่
มีแต่ อัน
อืมบ่จำเป็น
บัวละวันกับข้อยไปก็ได้
อ่า
เพราะบอกเลาแล้วเลาไปผู้เดียวก็ได้หั้นนะ
เพราะว่าแล้ว
มันบ่ได้จำเป็นนะ
บ่ถ้าว่าเอกสารให้เลาไปยื่นให้เลาไปยื่นคนเดียวก็ได้
แม่นให้ไปยื่น ผู้เดียว
อ่า
มันสิบ่ได้เสียเวลาการทำมาหากินของเรานำแล้วก็เจ้าอีกก็เจ้าท่าได้บ่อีกเจ็ดมื้อ
อืม
มันก็สิโดน
<laughs> บ่ได้เนาะ
บ่
มันก็สิโดน
เก็ด
บุญมือ บุญเมือก่อนน่ะ
เกิน
อืม
อันที่ไหน
แค่มาเอาเงินซื่อซื่อ มันบ่มีหยัง
อืมมีแต่ว่าถ้าว่าได้แล้วก็เดี๋ยวก็เอาน่ะโอนเมือหรือว่าเฮ็ดจั่งใดเราก็คุยกันก็สิแต่ว่าเรื่องนั้นมันบ่ยากแต่ว่าให้มันได้ก่อนแม่นบ่
อืม แม่น
อืม
กินข้าวมาแล้วบ่นี่ยัง
ตื่นแต่ตีห้า
หน้าแฮ่งเหลืองข้าวเหลืองข้าวยังบ่กินข้าว
โอ้ย มีหลายเดี๋ยวก็กิน
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าทางคู่กรณียังบ่เห็นมาอยู่เนาะ
บ่เห็น
เจ้าฮอดแต่เช้าบ่
มาฮอดตอนสิบโมงเนาะ
มามากรุงเทพมื้อใด
นั่งวินมา มาวันอาทิตย์
มาวันอาทิตย์
ถ้าได้ท่าโดนก็สิได้กลับไปแถวเลยเมืองเลยพู้นไปอยู่นำญาติอยู่พู้น
อีกเจ็ดมื้อ อีกเจ็ดมื้อเขาเจ้ารอ
หารอข้อเงินอยู่แถวพู้นแหละ
ไป
เขาเจ้า
ฮะ
หยอดน้ำกรดช่วยเขาอยู่พู้น
รอ
อ่า
เขากรีดยาง
เขาเจ้ารอตรวจเอกสารอีก
เจ็ดมื้อ
ถ้าสิอยู่นี่ก็เกรงใจเพิ่นอยู่โดน
เจ็ดวัน
อืม
แม่นหั้นแหละหรือว่าสิไปพักนำข้อยก่อนบ่ถ้าอยู่ใกล้ใกล้กัน
เบิ่งก่อน
เออเจ้าจั่งสิบ่ได้ไปเสียเงินค่ารถไปมาหลาย
ไปเมืองเลยพู้นจังหวัดเลยพู้น
เลยมันก็ไกล
จังหวัดเลยก็ค่ารถก็ห้าร้อย
หั้นแหละแต่ว่ามันก็ไกลนะ
อืม อ่ะโอเคพี่น้อง
อันนี้เลา เลาเฮ็ดใหม่แล้วบ่มันมีอันหนึ่งที่ว่ามันสิแต่น่า
อ่ะโอเคบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาบัดนี้ก็อยู่ห้านกับข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากออกมาแต่ทางโรงพักเนาะไปหาผู้หาผู้กรณีนะโอรมพูดเพิ่มเติมพี่น้องเอ้ยเรื่องค่าเยียวยาเนาะทางผู้กรณีเพิ่นสิให้มาเท่าใดเนาะก็ได้ตกลงแล้วก็มอบเอกสารเฮ็ดเอกสารเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางผู้กรณี ทางเฮาให้เวลาเนาะสองเดือน
สองเดือน
เพื่อหาเงินจำนวน สี่หมื่น บาทเนาะเพิ่นสิเยียวยาให้ สี่หมื่น บาทตะกี้ว่าสิเยียวยาให้ ห้าหมื่น แล้วก็จะขอผ่อนเดือนละ สองพันห้าร้อย พี่น้องเนาะ ก็เลยว่าโอ้เนาะเพื่อจะจุบก็ นานพอสมควรหน่อยเนาะ
ยี่ยี่สิบเดือน
ยี่สิบเดือนพี่น้องเลย ก็เลย ก็เลยเฮ็ดใหม่บัดนี้ทางเฮาก็อ้ายน้องกันก็มาพูดคุยโอบลมตืมเนาะ ก็ขอเวลาให้ทางอ้ายเพิ่นซะเนาะสองเดือน ให้เวลาหาเงินมาให้เป็นก้อนซะเนาะเพราะว่าเฮาก็อยากได้เงินเป็นก้อนพี่น้องมาเฮ็ด
ก่อนเดียว
อ่าบุญหั้นนะพี่น้องเนาะเพื่อให้เฮาเทื่อละ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย นี่ก็โอ้จักสิยามใดพี่น้องเอ้ยเนาะก็เข้าใจอยู่เนาะเฮาก็ อ่าเฮาก็ต้อง พูดคุยตกลงกันกับเพิ่นเติมแต่เพิ่นก็ตกลงโอเคเนาะปลงใจว่าอีกสองเดือนจะหาเงินมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีเนาะอ่าเรื่องทางคู่กรณี เนาะพูดคุยกันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแต่สองเดือนวันที่เท่าห้าเท่าห้า
ยี่ เก้าหาเดือนมีนา
เท่าห้ามีนามาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะนัดจ่ายเงินอยู่ที่โรงพักเนาะ เรียบร้อยแล้วก็ส่วนที่เหลือก็เป็นเอกสารบัดนี้เนาะเอกสารยื่นพรบยังอยู่ ยังบ่แล้วเนาะ
ยังยังรอแปรรอแปรอยู่
รอแปลอยู่สถานทูต
สถานทูต
ก็คือมื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นนัดรับแล้วก็เสร็จแล้วเราก็เอาเอกสารตัวนี้ไปยื่น
ครับ
อ่าที่บริษัท ต้นเรื่องพรบครับ
ครับผม ประมาณนั้นพี่น้องเนาะหลังจากยื่นแล้วเนาะมื้ออื่น อ่าทางบุญก็ สิได้กลับบ้านตอนแรกพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่ายื่นปุ๊บนี่ก็ต้อง ทางบริษัทเพิ่นก็จะต้องเบิ่งรายละเอียดเอกสารอีกว่าอ่าประมาณเจ็ดวัน
ประมาณเจ็ดวัน
ว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านเนาะนัดจ่ายถ้าว่าผ่านนัดจ่ายเจ็ดวันเนาะ
อ่า
ให้ค่อย
ถ้าถ้าผ่านก็เขาจะออกเป็นแคชเชียร์เช็คเพื่อไปแลกเอาเงินสดเนาะ
จะเช็ค อ๋อ
เอ่อ
ครับครับ
ในนามของบัวลวัน
ครับ
เป็นผู้รับมอบอำนาจจากคุณพ่อก็มีสิทธิ์รับเงินแต่เพียงผู้เดียวเนาะ
ครับ ครับแม่นครับ
ในทางด้านดำเนินคดีก็ถ้า สมมติยี่สิบห้าอ่าพอถึงยี่สิบห้ามีนา เขาไม่ได้ตกลงตามนั้นทางตำรวจเขาก็จะสั่งฟ้อง
ครับ
ส่วนเราจะเรียกค่าเสียหายเข้าไปในคดีก็เป็นสิทธิของบุรวรรณผู้รับมอบอำนาจจะตัดสินใจ
บัวละวัน ครับ
อ่าว่าจะเรียกหรือไม่เรียกเนาะ
ครับ
อ่า
ประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะอ่าก็เลยมาแจ้งพี่แจ้งน้องเนาะ เอฟ ซี ให้รู้นำกันพี่น้องแล้วก็หลายคนก็เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงเป็นใยบุญสาละวันโอ้ว่าซั่นเนาะจังได๋เด้ขอให้ผ่านเรื่องราวไปด้วยดีเด้อเนาะจะได้กลับไปหาลูกหาเมียนะพี่น้องเนาะมากะ <laughs> สองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็นี่แหละ คือน้องสาวก็ผู้เดียวพี่น้องก็สิป้าเพิ่นก็แม่นอยู่เฮาก็มีมีทั้งอ้ายเจียงเพิ่นอยู่นำเนาะก็อุ่นใจแน่พี่น้องเอ้ยเนาะอ้ายเพิ่นก็ไปหาไปส่งเนาะจักหน่อยกินข้าวแล้วอ้ายเพิ่นก็สิไปส่งอยู่ อ่า เชียร์บ่เชียร์รังสิต
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
อุปกรณ์บ่บุญบ่บุญอยากได้อุปกรณ์อ่า
อุปกรณ์อ่าเห็นไว้
ไม้นี่แหละพี่น้องเพราะว่าบ่บุญบ้านป่าฝากมาว่าให้บุญซื้อให้ บ่าวบุญก็เลยว่า บ่นอยู่ในรถนั่นแหละพี่น้องทั้งอ้ายเพิ่นก็ได้ยินก็เลยอยาก เพราะว่าเวลามื้อนี้ก็ได้อยู่อ้ายเพิ่นก็เลยอยาก
อ่ามื้อนี้มื้อนี้ได้เบิดมื้อ
อาสาพาไปพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ขอบใจ
ครับ
อ้ายหลายๆเนาะอ่าแล้วก็สิพาไป ส่งอยู่ห้องน้องสาว เพราะมื้อนี้จะไปนอนอยู่กับน้องสาวคืนหนึ่งก่อนแต่มื้ออื่นทั้งอ้ายจะได้พับไปพร้อมกัน
อ่า
ก็จังมันบ่หลายเวียกพี่น้องบ่หลายบ่อนไปหั้นน่ะก็เลยอยู่บ่อนเดียวจบเลยเนาะ อาศัยทั้งอ้ายแหล้วเนาะฝากทั้งอ้ายนำแน่เนาะ
ครับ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 บ่เป็นหยัง
อ่า <laughs> ก็โอเคประมาณนี้พี่น้องก็แจ้งพี่แจ้งน้องเพียงส่ำนี้ก่อนทางบุญก็จะได้ขออนุญาตเดินทางเนาะไปทาง อ่าเชียรังสิตไปซื้ออุปกรณ์แล้วก็จังเดินทางไปพระรามสามเนาะสาธุประดิษฐ์เนาะ อ๋อโดยโดยโอเคเอาสำหรับคลิปนี้บุญขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนได้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณคุณขอบใจหลายทั้งอ้ายเนาะค่ะไปสาพี่น้องเนาะอ่า คิดค่าเสียหายเนี่ย
ธรรมดา สอง ธรรมดาสองเจ็ด ร้อยสี่มีน้ำแข็งกี่แก้วคะ
สาม
ร้อย ร้อย ร้อยสี่สิบ
ร้อยไปสองร้อย
ฮะ สองร้อยพอดี สามชาม ธรรมดา
ชีมีเกาเหลานำเนี่ย เกาเหลา
ราคาเดียวกัน ธรรมดาธรรมดาสามเจ็ด ใช่ค่ะ
โอเค
เราต้องร้อนดอก
โอ้ขอบใจหลาย ไปก่อนเด้อนะเบาไปพระรามสามก่อนเด้อ นะ ไปสาวโอเคพี่น้องไอ้น้องทางบุญก็สิได้ขออนุญาต เดินทางไปต่ออีกพี่น้องไปเก็บเครื่องของอยู่ห้องทางอ้ายแล้วก็สิเดินทางไปทางพระรามสามไปห้อง อ่าทางน้องสาวพี่น้องไอ้เนาะเมื่อก่อนเด้อ มือเมื่อบันโคกเด้อมือเด้อเมื่อนำบ่ พาพาเมียมาดำยาเด้อ <laughs> เอาสบายดีบ่เมื่ออันนะบ่
ฮะ
บ่เมื่อ
บึงวะฮะ
บึงวะบ่
ถามบอกอีเมลเรื่องปีน้ำเมื่อฮะ
อ๋อเฮือนเฮือนอยู่บ่อนใดเฮือนน่ะ
ฮะ
เฮือนอยู่บ่อนใด
คุมวัดวัดวัดคุมเนื้อ
อ๋อ
สื่อนุ่นเด้อ
ชื่อนุ่นอ่า เป็น เอ่อแฟนเนาะหลานชายบ่ <laughs> ไปกันเด้อเด้ออยู่ดีมีแห้ง โอ้ย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ จังไดก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจกับบุญสารวัตรเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเนาะ